นวกะนิเทศ ว่าด้วยบุคคลเก้าจำพวก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่ง บุคคลผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมตรัสรู้สัจจะด้วยตนเอง ในธรรมทั้งหลายที่มิได้สดับแล้วในก่อน ทั้งบรรลุความเป็นสัพพัญญูในธรรมนั้นด้วย ทั้งถึงความชำนาญในธรรมเป็นกำลังทั้งหลายด้วย บุคคลนี้เรียกว่าผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ สอง บุคคลผู้เป็นพระปัจเจกสัมพุทธะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมตรัสรู้สัจจะด้วยตนเอง ในธรรมทั้งหลายที่ไม่ได้สดับแล้วในก่อน แต่มิได้บรรลุความเป็นสัพพัญญูในธรรมนั้นด้วย ทั้งมิได้ถึงความชำนาญในธรรมเป็นกำลังทั้งหลายด้วย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นพระปัจเจกสัมพุทธะ สาม บุคคลผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติ เป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ถูกต้องวิโมกข์แปดด้วยกาย แล้วสำเร็จอิริยาบถอยู่ ทั้งอาสวะของผู้นั้นก็สิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติ สี่ บุคคลผู้เป็นปัญญาวิมุตติเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ มิได้ถูกต้องวิโมกข์แปดด้วยกาย แล้วสำเร็จอิริยาบถอยู่ แต่อาสวะของผู้นั้นสิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นปัญญาวิมุตติ ห้า บุคคลผู้เป็นกายสักขีเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ถูกต้องวิโมกข์แปดด้วยกาย แล้วสำเร็จอิริยาบถอยู่ ทั้งอาสวะบางอย่างของผู้นั้นก็สิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นกายสักขี หก บุคคลผู้เป็นทิฏฐิปัตตะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ ละถึง นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อนึ่ง ธรรมทั้งหลายที่พระตถาคตประกาศแล้ว ผู้นั้นเห็นชัดแล้ว ดำเนินไปดีแล้วด้วยปัญญา อนึ่ง อาสวะบางอย่างของผู้นั้นก็สิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นทิฏฐิปัตตะ เจ็ด บุคคลผู้เป็นสัทธาวิมุตติเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ และถึง นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อนึ่ง ธรรมทั้งหลายที่พระตถาคตประกาศแล้ว ผู้นั้นเห็นชัดแล้ว ดำเนินไปดีแล้ว ด้วยปัญญา อนึ่ง อาสวะบางอย่างของผู้นั้นก็สิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา แต่ไม่ใช่เหมือนของบุคคล ผู้เป็นทิฏฐิปัตตา บุคคลนี้เรียกว่าผู้เป็นสัทธาวิมุตติ แปด บุคคลผู้เป็นธรรมานุสารีเป็นไฉน ปัญญินทรีย์ของบุคคลใด ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล มีประมาณยิ่ง บุคคลนั้นยอมอบรมซึ่งอริยมรรค อันมีปัญญาเป็นเครื่องนำ มีปัญญาเป็นประธาน ให้เกิดขึ้น บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นธรรมานุสารี บุคคลผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่า ธรรมานุสารี บุคคลผู้ตั้งอยู่แล้วในผล ชื่อว่า ทิฏฐิปัตตะ เก้า บุคคลผู้เป็นสัทธานุสารีเป็นไฉน สัทธินทรีย์ของบุคคลใด ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล มีประมาณยิ่ง บุคคลนั้นย่อมอบรมซึ่งอริยมรรค อันมีศรัทธาเป็นเครื่องนำ มีศรัทธาเป็นประธานให้เกิดขึ้น บุคคลนี้เรียกว่า ผู้เป็นสัทธานุสารี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่า สัทธานุสารี บุคคลผู้ตั้งอยู่แล้วในผล ชื่อว่า สัทธาวิมุตติ นวกะนิเทศ จบ